สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ในหัวข้อ เทวดาที่ปกปักรักษาคุณค่ะ อยากบอกอะไรคุณค่ะ ค่ะ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะว่าเทวดาที่ปกปักรักษาคุณนะคะ อยากบอกอะไรคุณ อยากบอกอะไรคุณค่ะ เทวดาที่ปกปักรักษาคุณอยู่ อยากบอกอะไรคุณค่ะ พระทักษะค่ะ พระแม่อุมาค่ะ เทวดาอยากบอกอะไรคุณค่ะ ที่ปกปักรักษาคุณอยู่ โมลาค่ะ อยากบอกอะไรคะ อยากบอกคุณว่า ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่เก่ง แกร่ง เข้มแข็ง อดทน เด็ดเดี่ยว กล้าลุย กล้าเสี่ยง ก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมานะพยายามไม่ยอมแพ้ เอาชนะสิ่งต่างๆ กล้าเก่งนี่ค่ะ กล้าลุย กล้าเสี่ยง กล้าก้าวไปข้างหน้านี่ค่ะ แบบคนไม่ยอมแพ้ ความมุ่งมั่นของคุณนะคะ เอาชนะอุปสรรค ถึงมีอุปสรรคปัญหา มีปัญหาต่างๆมากมายในตัวคุณที่จะเกิดขึ้น เหมือนนี่ค่ะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แบกรับภาระทั้งของตัวเองและคนอื่นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ภาระด้วยตัวคุณเองไม่ได้ทำ คนอื่นนำมาให้ ความวิตกกังวลวุ่นวาย ความเครียดคิดมาก วิตกจริตคิดมากต่างๆ ความอดทนของคุณนะคะ เอาชนะอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นต่างๆ มากมาย การทรยศคดโกงหักหลังความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรอีกค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวดาที่ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะ บอกอะไรอีกค่ะ พระอสุรินราหูค่ะ เทพศุกร์ค่ะ พระวิษณุกรรมค่ะ ใบสรุปค่ะ พระนางเบญจกัลยาณีค่ะ สิ่งศักดิ์เทวดาที่ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ บอกคุณว่า เหมือนมีพลังงานความเศร้าๆวุ่นวาย พระราหู แล้วตัวคุณนะคะ ก็จะพบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์สุขความสำเร็จต่างๆจะเกิดขึ้น เนี่ยค่ะความสำเร็จความสุขความอุดมสมบูรณ์ต่างๆหลังจากคุณต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาความวุ่นวายความ ทุกข์กับสิ่งต่างๆนะคะคุณจะพบกับความสุขแล้วก็จะสร้าง วิษณุกรรมมีขึ้นมีลงแก้ไขมีปัญหาให้แก้ไขแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะพบกับความสุขสุขสบาย อุดมสมบูรณ์สะดวกสบายต่างๆนะคะบุญกุศลช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ในการทำความดีของคุณความสุขระวังคุณนะคะไพ่ สิ่งเทวดาบอกว่า คุณนะคะระวังความลุ่มหลงหลงกับสุขกับทุกข์ให้ระมัดระวัง คุณจะเจอกับสิ่งดีๆแล้วค่ะที่ผ่านมาเหมือนมีอุปสรรคปัญหาต่างๆก็อย่าไปหลงกับความทุกข์แล้วคุณก็จะมีความสุขที่จะเกิดขึ้นก็อย่าไปหลงกับความสุขค่ะเพราะไพ่เทพสุขความลุ่มหลงกับสิ่งต่างๆได้ง่ายนะคะให้คุณสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวรนะคะ พระอสุรินราหูเหมือนมีปัญหาเข้ามามากมาย ให้คุณสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศล ไม่งั้นคุณก็ใช้สติปัญญาความอดทนของคุณนะคะค่อยๆแก้ไขก็ก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ ไม่ควร วู่วามใจร้อนนะคะเนี่ยค่ะขึ้นขึ้นลงลงแล้วคุณก็จะพบกับความสุข อุดมสมบูรณ์สะดวกสบายค่ะใบสรุป พระนางเบญจกัลยาณีเชื่อมั่นในหลักศีลธรรมอันดีตามหลักพระพุทธศาสนาผู้ให้ผู้ช่วยเหลือมีเมตตาน่ารักสดสวย สวยงามไหมค่ะให้อภัย เข้าถึง บุญกุศลการให้อภัยตามหลักพระพุทธศาสนาให้เชื่อมั่นนี่ค่ะ ผู้สวยงามงามทั้งกายและใจคุณก็มีความสุขสุขสบายอุดมสมบูรณ์ด้วยบุญกุศลช่วยเหลือค่ะ